สวัสดีและก็สบายดี FC ทุกท่านที่ติดตามรายการทางช่อง Skyline Channel เนาะ ก็มี FC ถามมาหลายคนว่าผมเดินทางไปเที่ยวหลายบ่อนหลายแก่เนาะ โดยเฉพาะที่ สปป.ลาว ก็เห็นว่าตามเส้นทางที่ผมไปเนาะ สิมีเล้าข้าว เพิ่นปลูก เพิ่นเฮ็ดไว้แคมทางหลายๆ FC ก็ถามมาว่า เป็นหยังเพิ่นคือเฮ็ดเล้าข้าวไว้ไกลจากบ้านจากเฮือนนะ คือบ่เฮ็ดไว้ใกล้เฮือน สิได้เบิ่ง สิได้แยงได้ บ่ย้านคนลักบ่ บางบ่อนยิ่งไปเฮ็ดไว้ตามแคมทาง มันสิบ่สะดวกต่อคนที่ไปลักบ่ เขาสิเอารถไปใส่แล้วเขาก็เอาขึ้นรถไปเลย บ่ย้านข้าวเสีย บ่ย้านข้าวหายบ่ เพิ่นก็ถามมาเนาะ หลายคนก็ถามมา มื้อนี้ก็สิไขข้อข้องใจให้พี่น้องและ FC ที่ติดตามได้รับรู้กัน ก็เคยถามชาวบ้านเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดเล้าไว้นะ ก็ถามเพิ่นว่าเป็นหยังจั่งเฮ็ดเล้าไว้นอกบ้านนอกเฮือน เอาไว้แคมทางแท้ บ่ย้านคนลักบ่ เพิ่นก็ว่า โอ้ บ่ย้านดอก แถวนี้เขาบ่ลักกันดอก ว่าซั่น ชาวบ้านนี่สัตย์ซื่อต่อกัน อยู่นำกัน บ่เคยลักเคยหยังกันดอก ขาดเหลือกัน ขอกันกินก็ได้ เพิ่นว่า ที่เฮ็ดเอาไว้นอกบ้านนอกเฮือนก็เพราะว่าบางเทื่อว่าเฮือนมันถูกไฟไหม้หรือเกิดอัคคีภัยจั่งซี้เนาะ ก็ยังเล้าข้าวก็ยังอยู่ หมายความว่าถึงเฮือนสิเพสิม้าง สิถูกไฟไหม้ไป ก็ยังมีข้าวกินเนาะ ก็เพราะว่าเฮือนมันหาเฮ็ดบ่ยากนะ ไปหาตัดไม้ตัดหยังมาเฮ็ดแล้วก็ได้ แต่ข้าวน้ำนี่ ถ้ามันขาดมันเขินแล้วมันยาก เพราะว่ากว่าสิเฮ็ดสิปลูกสิได้สิกินนะ เพิ่นให้ความสำคัญกับอาหารค่อนข้างหลายเนาะ บางคนเพิ่นก็ว่าอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเอาไว้ใกล้บ้าน หนูมันสิมากิน แล้วก็หนูมันก็สิมากัด กัดส้งกัดเสื้อในเฮือน ขึ้นมาอยู่ในเฮือน ก็เลยเอาเล้าข้าวไปไว้ไกลๆ เนาะ เอาไว้ไกลๆ ก็เอาไว้หลายๆ กัน อยู่รวมๆ กัน หนูมันก็กินอยู่ มันก็กินได้บ่หลายดอก ก็แบ่งปันมันกินไปนะ มันสิกินได้หลายปานใด มันก็กินของผู้ละเล็กผู้ละน้อยไป เพิ่นว่าเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสะดวก มันสะดวกต่อการเดินทางไปเอาข้าวมาสีมากิน หรือว่าการขนข้าวไปใส่เล้านี่เนาะ ถ้าว่าอยู่ใกล้แคมทาง แต่ว่าเอาไปขายก็บ่พอได้ขายดอกนะ เพิ่นเฮ็ดข้าวแต่พอได้กินเนาะ บ่ได้เฮ็ดเพื่อขายปานใด เพราะไฮ่นามันบ่หลายนะ ก็เฮ็ดได้กินพอม้มปีไปซื่อๆ เนาะ อันนี้ก็คือสาเหตุหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือมันบ่แออัด เอาไปไว้ในบ้าน เอาไว้ในชุมชนมันก็แออัดนี่กัน ฮกตา เอามาไว้ข้างนอกมันก็ง่ายเนาะ มันบ่คายบ่หยังนำ เวลาตักข้าวตักหยัง บ่มีคาย บ่มีหยังไปใส่บ้านใส่เฮือน อันนี้ก็ข้อหนึ่งเนาะ สำหรับเรื่องที่ว่า เขตชนบทแต่ก่อนแต่เก่าว่าเพิ่นบ่ลักบ่หยังกันนี่ก็แม่นอีหลีเนาะ อีสานบ้านเฮาแต่เก่านี่ก็อยู่กันบ่มีฮั้วนะ ตั้งแต่สมัยผมอยู่ก็จำได้ว่าบ่เคยเฮ็ดฮั้วกันนะ ฮั้วก็ฮั้วไม้ไผ่น้อยๆ ดอก ก็กั้นไว้ซื่อๆ นะ ก็เคยบ่ลักของกัน ของก็บ่หาย สิเอาถิ่มไว้วางไว้ก็บ่ได้มีผู้ใดหยิบไปนะ ก็คือแต่ก่อนเฮาอยู่กันโดยการเอื้อเฟื้อเห็นใจกัน แล้วก็มีจิตใจที่สัตย์ซื่อบริสุทธิ์ต่อกัน อยู่ในลาวคือกัน ในเขตชนบท นิสัยก็ยังเป็นแนวนี้อยู่ นิสัยสัตย์ซื่อ แต่ซุมื้อนี้โลกมันก็เปลี่ยนไปเนาะ ในชนบทในเมืองมันก็มีธรรมดาละคนลักเนาะ บ่ว่าแต่อยู่ไทยอยู่ลาว ตอนนี้ก็มีคนขี้ลักคือกัน ลักอยู่ลักกิน แต่ว่าในเขตชนบทก็สิมีน้อยเนาะ เดี๋ยวนี้เด้ เพิ่นเป็นจั่งใด การเฮ็ดเล้าเฮ็ดหยังตอนนี้ก็ยังมีอยู่คือเก่าอยู่ แต่มันก็สิน้อยลงเนาะ เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ซ่อย มันมีกระสอบข้าว มันมีหยัง บางคนก็ใส่กระสอบแล้วก็ขี้คร้านไปเทใส่เล้าเนาะ ล่ะ เพราะว่าเวลาสิไปสีไปหยังต้องไปตักอีกนะ มันเสียเวลาว่าซั่นเนาะ เพิ่นก็ว่าเอาไปใส่สอบข้าวแล้วไปไว้ทางเฮือนเลยก็มีเนาะ เดี๋ยวนี้นะมันสะดวกสบาย ก็เอาใส่สอบข้าว เอาไว้ใส่ไว้ทางเฮือนเลย เวลาสิกินก็แบกไปสีที่โรงสีมันก็ง่ายเนาะ ดังนั้นเล้าข้าวเดี๋ยวนี้ก็ในชนบทก็เริ่มสิเบิดความสำคัญลงไปเนาะ เพราะเพิ่นใส่กระสอบแล้วก็ใส่ไว้ทางเฮือนเลยนะเนาะ แต่ว่าก็ยังมีให้เห็นตามแคมทาง ถึงผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็คือสิสงสัยล่ะ โอ้ย ถ้าแม่นอยู่ไทยนี่ อยู่แคมทางนี่เขาเจ้าลักเอาเบิด ขนาดข้าวที่อยู่ไฮ่อยู่นานี่บ่ทันเกี่ยวก็ยัง เขาเจ้าก็ยังเอารถไปลักเกี่ยวยามคืนก็มี หรือว่าข้าวที่เพิ่นตากไว้แคมทางก็ยังมีคนไปลักเอา ตากบ่แล้วบ่เสร็จ ถ้าบ่เฝ้าก็บ่ยังนะ เขาเจ้าลักไปเบิดนะ อันนี้ก็คือแสดงถึงลักษณะนิสัยของคนนะ ยิ่งสังคมมันเจริญขึ้นมาก็คนขี้โกง คนขี้ลักมันก็หลายนะ แต่ว่าสังคมแต่ก่อนแต่เก่า สมัยปู่ย่าตายายของเฮานี่ เพิ่นสัตย์ซื่อต่อกันนะ ขาดเหลือเพิ่นก็แบ่งปันกันนะ ถึงว่าบ่มีอยู่มีกินนี่ก็บ่ลักกันนะ ขอกันเอานะ ขอกันเอาก็แบ่งปันกันได้ บ่จำเป็นต้องไปลักของกัน ยิ่งข้าวนี่ก็ถือว่าเป็นของสูงนะ แต่เก่านะ เพิ่นถือว่าถ้าสิตักข้าวตักหยัง ต้องเฮ็ดพิธีกรรม ต้องไหว้แม่โพสพเด้ ต้องฮู้คุณข้าวคุณน้ำนะ เพิ่นสิบ่เฮ็ดของกันนะ เพราะว่าถือว่าข้าวนี่เป็นของมีคุณ เป็นของสูงนะ ซ่อยเลี้ยงเฮาตั้งแต่น้อยจนใหญ่เนาะ อันนี้ก็เรื่องราวเกี่ยวกับข้าว นอกจากข้าวแล้ว พี่น้องอยู่ทาง สปป.ลาวนี่ก็ยังมี การเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ เขาเจ้าก็บ่ได้ผูก บ่ได้กักขัง หรือว่าบ่ได้เบิ่งปานใด มันก็บ่หายนะ งัวควายเขาเจ้าก็ปล่อยเลี้ยงไปตามภูตามผาตามไฮ่ตามนา ไฮ่นานี่เขาเจ้าก็สิล้อมเอาไว้นะ งัวควายก็ปล่อยไป ก็บ่เห็นมีผู้ใดลักของกันเนาะ นี่เอามาให้พี่น้องเบิ่ง งัวควายเขาเจ้าสิปล่อยเลี้ยงไปตามป่า เวลาไถนาเนี่ย แต่ก่อนเนาะ เวลายามนานี่ก็จั่งไปเอามันมาไถ ไถแล้วก็ปล่อยมันไปอยู่นำป่านะ แล้วก็บางเทื่ออาทิตย์สองอาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนก็ไปเบิ่งมันเทื่อหนึ่ง เพราะว่ามันอาจสิมีเป็นโรคเป็นหยัง หรือว่าถูกสัตว์มีพิษกัด ถูกงูกัดจั่งซี้เนาะ ก็ต้องได้ขึ้นไปเบิ่ง บางคนก็พอขึ้นไปเบิ่งแล้วเพิ่นก็เอาเกลือไปให้มัน เพราะงัวควายมันต้องการดินโป่งดินหยัง บางทีหาบ่มีก็เอาเกลือไปให้มันกินเนาะ เพื่อเพิ่มแร่ธาตุให้มัน พวกหมูคือกัน หมูเขาเจ้าก็ไปเลี้ยงไว้อยู่ไฮ่อยู่นา ก็บ่เห็นว่ามีไผลักกันนะ หมูบักหลายๆ แล่นย่างเล่นตามบ้าน อยู่ในสวนในไฮ่ในนาก็แล่นกันแตกแซวซ่า ก็ยังบ่มีไผลักของกันเนาะ ก็ถือว่าเป็นความจิตใจที่สัตย์ซื่อของคนชนบทบ้านนอกนะ ที่ไผไปเห็นแล้วก็สิว่า โอ้ คือดีแท้นะ ผู้ใดเกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็สิบ่คิดว่า เออ บ้านเฮาแต่เก่ามันก็มี บ้านเฮาอีสานบ้านเฮานี่ เชื้อสายลาวคือกันนี่ก็มีคือกัน พ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นก็อยู่ก็เฮ็ดมาแนวนี้นะ แต่พอบ้านเมืองมันเจริญไปล่ะ เฮือนซานก็ต้องได้เฮ็ดฮั้ว เฮือนก็ต้องได้อ้อม เฮ็ดฮั้วอ้อมสูงๆ ย้านบางเทื่อบ่เห็นฮอดหน้ากัน อยู่ใกล้ๆ กันก็บ่ฮู้จักกัน บ่ได้ถามบ่ได้ไถ่กัน มีแต่สิผิดสิเถียงกัน บักนั่นถมเฮือนสูงกว่า ผู้ใดเฮ็ดใหม่ ผู้ใดเฮ็ดเฮือนขึ้นใหม่ก็มีแต่ถมขึ้นถมขึ้น บ่ได้คิดถึงคนที่เขาอยู่ข้างเคียงเนาะ นี่ล่ะคือความเห็นแก่ตัวของสังคมเนาะ ก็เอามาให้พี่น้องได้เห็น มาเว้าให้พี่น้องได้ฟังเนาะ เกี่ยวกับสิ่งที่ผมเดินทางไปพบไปพ้อ หลายคนถามมา ผมอาจจะตอบคำถามได้บ่ครบบ่ถ้วน มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดเป็นคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ไขข้อกระจ่างต่างๆ เนาะ แล้วก็สิเอาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยเนาะ ให้พี่น้องติดตามเบิ่งเด้อ บ้านแบบโบราณอีหลีเนาะ โอ้ บ่มีเวลานี่เบิ่งปานใดเนาะ โอ้ โอ้ บ้านแบบโบราณโบราณ ตั้งแต่สมัยดั้งเดิมเลย แต่เก่าแต่แก่นะ โอ้ เจ้าผิงไฟกันอยู่นะ โอ้ ไป ไป โอ้ เป็นบ้านแบบสมัยแบบโบราณเลยเนาะ อยู่ริมน้ำ งาม ได้บรรยากาศคักเลย แต่ว่าบ่มีโอกาสได้แวะเลย เพราะว่าจะฟ้าวไป มันสิค่ำแล้วนะ ค่ำมืดอยู่กลางนี่ป่าเลยล่ะนี่ ต้องได้ฟ้าวออกไป เขาเจ้าเฮ็ดไว้นอกบ้านนอกเฮือนเนาะ เล้าข้าว ก็บ่ลักของกันได้อยู่นี่นะ แม่นอยู่พุ้น โอ้ ลักของกันละ สายน้ำแว่น โอ้ย คิดฮอด โอ้ย หมูหลายคักแล้วนะ หมูแล่นมา สายน้ำแว่นเนาะ พาย่างเลาะสายน้ำแว่น โอ้ย ยามมันหนาวนะ ยามนี่ ถ้ามาถืกช่วงเขาเจ้าหาปูหาปลา แต่เก่า โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดขัวงามกว่านี้นะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่นะ วิศวกรรมชาวบ้านเนาะ ใส่หินถ่วงเด้ ปาด หมูน้อยเนาะ หมูน้อยเนาะ อ๋อ ซุมหมูน้อย เอ๊ะ หมูน้อยนี่ หมูน้อย โอ้ย หมูนี่บ่ย้านคนเว้ยเนาะ หมูนี่บ่ย้านคนเลย นี่แม่มัน โอ้ เขาเจ้าปลูกยาสูบเนาะ ยามนี้เนาะ
สวนยา ยาสูบอันนี้นะ โอ้ ธรรมชาติเฮาแท้เลย อยู่เวียงกินแต่หมูผัด บ่แซ่บ
อยู่เวียงนี่บ่ได้ อยู่เวียง
คนเหนือ ไปทำงาน ตอนนี้เวลา 3 โมง วันนี้วันที่
ขัวน้ำแว่นเนาะ ขัวข้ามน้ำแว่น ที่บ้านเมืองแว่นนะ กำลังสิเดินทางกลับออกไป บรรยากาศดีแท้ มักๆ บรรยากาศเนาะ บรรยากาศอยู่ที่น้ำแว่น โอ้ย 10 องศาเนี่ยแหละเนาะ หนาว บรรยากาศ โอ้ สุดยอดเลย ขัวใหญ่กว่านี้เนาะ แต่ว่าขัวเพิ่น โอ้ เฮ็ดบักใหญ่ๆ เด้ ขัวตัวนี้นะ
เช่นนี้เขาละบ่เฮ็ดแล้ว เขาเฮ็ดขัว เฮ็ดขัวนี่เพื่อมาแก่ข้าวแก่น้ำได้เลย
แต่เก่าเพิ่นเฮ็ดขัวไม้ไผ่บักยาวๆ เนาะ พุ้นเนาะ โอ้ พุ้นเนาะ งาม ธรรมชาติงามๆ มีปลาบ่นี่ น้ำแว่นนี่ มีอยู่เนาะ
มีอยู่นี่นะ
โอ้ ไข่เคยก็สิพอได้กินอยู่เนาะ
ไข่บ่มี
บ่มีว่ายามนี่
บ่มีแต่จะเอานะ เอาอยู่เก็บอยู่นาคูนนาไผ่พุ้น
โอ้ อยู่นาไผ่นาคูนพุ้น โอ้ หนาวแท้ว่า ขี่รถจักรก็หนาวแท้นะว่า
รถจักรยามนี้ถือว่าหนาวเอง
โอ้ ว่าแต่สิบ่หนาวปานนี้ อยู่พุ้นมันบ่หนาวเนาะ โอ้ ออกมาแล้ว วันที่ 26 มาบัดหนาวจน งัวควายหลายเนาะอยู่นี่เนาะ
แม่นละ แม่นละ
งัวควายหลายคัก ไปทางเด้ออีกนะ ไปนาวะ เออ เจ้า
มื้อนั้นเขาสุ่มเดียวนี่เดี๋ยวออกนอกเหรอ
อันเด้อ คือมีตัวเดียวหนึ่ง ต้องมาเฮ็ดไฮ่อยู่พี้เนาะ เขาไฮ่วะ
สาม สามเจ้า นี่ปลามาแกงนี่ นี่
เออ สองตัว มีสองตัว ผักเลย ผักหนอด พอแล้วตัวควาย ควายไผ มีจักตัว มีสอง สี่ ห้าตัว เออ มันสิมากินเกลือนั่นน่ะ มันฮู้เนาะ มันฮู้
เอาซิมอันนี้
เอื้อยอย่าโยนเถาะ เอื้อยไปวางกองไว้ซื่อๆ น่ะ กองเอาไว้ให้
มันจะกินนำมือมันน่ะ จะกินนะ
เออ กินนำมือมันก็กินนะ ใส่มือเลย เอาใส่มือให้มันเลย มันเลียเอา เอาใส่มือให้มัน ใส่มือมันก็เลียดีเลยนะ ฮู้จักกินเกลือเนาะ ควายก็ได้เนาะ มันขุ่นนี่เนาะ ขาดเกลือ เกลือไอโอดีนหรือว่าเกลือเลย เอาให้มันเลียดู ให้มันเลียดู มันเลียมือบ่ เลียนะ
เนาะ ตัวนั้นคือว่าหน่อยเนาะ อันนี้เกิด อะไรก็เกิดปีกายมันน่ะ อันนี้เกิดปีนี้
ปีกายตัวนี้
ตัวใดมันเบิ่งหูหม่องใดว่าหูมันแหว่งหม่องใด คือบ่เห็นแหว่ง
บากนี่
ฮะ
นี่แหว่งนี่
โอ้
เขาหนูอัน เพราะว่าเห็นอยู่นั่นนำควายเฒ่าอันลุงไซมื้อนั้นน่ะ
ที่แม่นนี่
เอ้ย ของเอ้ยจักตัวนี่ แม่น สามตัวนี่ปะ
เออ บ่แม่นน่ะ
นี่ของไผซั่น
ของเขา
อ้าว ของเขาคือให้เกลืออยู่
เออ ไปสอน
เออ ของเขาเนาะ
ของเฮาก็สามโตเป็นอันนี้ กระเถิบเดียวกันอันนี้ บ่เห็น
โอ้ ควายผู้ใดแท้
จักควายผู้ใดตายเนาะ
ตัวตายตอนนั้นเป็นปีนี้เนาะนั่นน่ะ
มันอยากเกลือ อยาก มักกินเกลือเนาะ มันขาดเกลือ ถ้ามันบ่กินธรรมชาติ มันก็กินในป่าเด้ ถ้ามันมีเนาะ เขาเอิ้นดินโป่งนะ
ดินปุ้ง
ดินปุ้งนะ มันมีเกลือ
ไอ้อยู่นั่นดิ มักไปกินปุ้งนั่นก็ได้ ปุ้งบ่โปยนั่นน่ะ คันเมือพุ่นแล้วมันบ่อยู่นั่น